ตอนนี้นะครับทางช่องของเรานะครับก็ได้สร้างกลุ่ม Black Clover M ขึ้นมานะครับซึ่งกลุ่มนี้นะครับสร้างมาเพื่อเอาไว้ให้ผู้เล่น Black Clover M ทุกท่านนะครับเข้ามาพูดคุยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลอัปเดตอีเวนต์กันนะครับหรือว่าโชว์กาชาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเกมนี้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มนี้นะครับจะไม่มีการโพสต์ซื้อขายแต่อย่างใดนะครับเพื่อที่จะเอาไว้พูดคุยนะครับหรือว่าเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการหาข้อมูลต่างๆภายในเกมเนาะหรือว่าให้ผู้เล่นท่านอื่นนะครับได้เข้ามาหาข้อมูลพูดคุยแลกเปลี่ยนกันต่างๆที่เกี่ยวกับภายในเกมนี้นะครับโดยที่ทุกคนนะครับจะได้ไม่ต้องเจอกับการโพสต์ซื้อขาย ID ที่อยู่เต็มกลุ่มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทางช่องของเรานะครับก็เลยสร้างกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการที่จะซื้อขาย ID นะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับผมขอแนะนำร้าน Dubble P Shop นะครับเติมเร็วปลอดภัยไม่มี refund หากใครสนใจนะครับที่จะเติมเกม Black Clover หรือว่าเกมอื่นๆนะครับเพราะว่าทางร้านก็ได้มีหลายเกมที่ให้เติมเนาะก็ทักไปสอบถามราคากันได้นะครับสำหรับเรื่องราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับยังไงก็ทักไปสอบถามทางลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Black Clover M นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับสำหรับการฟาร์มเมล็ดพรสวรรค์นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมาแชร์นะครับสำหรับเทคนิคที่ใช้ในการฟาร์มอยู่ทุกวันเนาะก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเทคนิคยังไงกันบ้างนะครับที่จะฟาร์มยังไงให้ได้คุ้มมากที่สุดนะครับแล้วก็ไม่เปลือง stamina โดยใช่เหตุเนาะ สำหรับการอัพตัวละครนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราจำเป็นจะต้องใช้มากนะครับสำหรับการใช้พวกเมล็ดพรสวรรค์พวกนี้เนาะในการปลดช่องพวกนี้นะครับก็ถ้าใครคิดว่าจะปลดพวกนี้เนี่ยในการปลดสุดเลยเนี่ยเพราะว่ามันจะมีในส่วนของศิลาด้วยในการใส่นะครับก็ทำให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้น ทั้งหมดก็จะมี3สีนะครับ ก็จะประมาณนี้ ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใส่ให้ครบทุกตัวอยู่แล้ว คราวนี้เรามาดูของประเภทสำหรับประเภทในการ อัพละกัน ซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2แบบนะครับก็คือจะเป็นเม็ดเล็กก็คือแบบนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นเม็ดใหญ่นะครับก็คือจะหน้าตาแบบนี้ ซึ่งสำหรับด่านในการฟาร์มเนี่ยก็จะมีที่อยู่ตรงเป็นถ้ำน้ำแข็งตรงนี้นะ ซึ่งด่านเนี่ยก็จะแบ่งกันคล้ายๆกับด่านฟาร์มอาวุธซึ่งก็จะเป็น พวก monster ที่เป็นสีล้วนเนาะก็จัดทีมที่แบบว่าลงโดยชนะทางก็จะทำให้ผ่านด่านง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งด่านเนี่ยทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด15ด่านนะครับเหมือนกับด่านฟาร์มอาวุธเลยแต่ก็จะมีค่าพลังศัตรูเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่าเนาะโอเคคราวนี้เราก็จะมาแบ่งกันซึ่งลักษณะของการใช้ stamina เนี่ยมันก็จะมีไม่เท่ากันเนาะในการฟาร์มแต่ละด่านซึ่งด่านสูงสุดเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่14เนาะซึ่งระหว่างเนี้ยตอนที่อัดคลิปอยู่นะครับก็จะมีกิจกรรมในการลดเปอร์เซ็นต์ของการใช้ stamina เนาะซึ่งก็จะเป็นเหตุผลสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแชร์ดูวิธีการฟาร์มนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูร้านค้าที่จะไว้ใช้แลกนะครับในส่วนของเมล็ดพรสวรรค์อันนี้เนาะก็คือจะมาที่ร้านเกรนะครับ ตรงนี้ ซึ่งก็จะมีการแลกอยู่เนาะสำหรับใครที่จะต้องการแลกแต่ย้ำนะครับผมไม่แนะนำให้มาแลกนะครับเพราะว่าการที่เราแลกเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มนะครับซึ่งลำดับแรกเนี่ยก็คือเราจะแลกเม็ดใหญ่นะก็คือเราจำเป็นต้องใช้เม็ดเล็กนะครับจำนวน3อันนั่นเองนะครับในการแลกก็คือว่าเราใช้เม็ดเล็ก3อันเพื่อที่จะแลกอันใหญ่1อันแต่ในทางกลับกันครับสมมุติถ้าเราต้องการอันเล็กเนี่ย เราจำเป็นจะต้องใช้อันใหญ่1อันเลยนะครับเพื่อแลกกับอันเล็กแค่1อันเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะไม่คุ้มนั่นเองซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ให้แลกนั่นเองนะครับก็คือว่า เราจำเป็นจะต้องฟาร์มในด่านนี้ แล้วเราก็เลือกไปเลยว่าเราจะต้องการเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่เพราะว่าถ้าเราลงตะบี้ตะบันลงด่าน15ไปเลยเนี่ยการฟาร์มแล้วก็การใช้ stamina เนี่ยมันจะไม่คุ้มนะครับเพราะว่าด่าน15เนี่ยถ้าเป็นอีเวนต์ปกติเนี่ยเขาจะใช้ stamina ถึง14เลยนะครับ ซึ่งถ้าลดหลั่นลงมาเนี่ยมันก็จะใช้แค่5ถึง6นั่นเองก็คือ10หรือว่า12นะครับก็คือว่า trick ของผมก็คือเราจำเป็นจะต้องฟาร์มเพื่อที่จะรู้ก่อนว่าเราจะต้องการตัวเม็ดเล็กหรือว่าเม็ดใหญ่นั่นเองซึ่งถ้าเราฟาร์มโดยที่แบบว่าไปที่15เลยเนี่ย มันจะ drop ไม่เท่ากันแล้วอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าอัตราการแลกเนี่ยมันไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่ในการที่เอาเม็ดใหญ่ไปแลกกับเม็ดเล็กนี้เพราะว่ามันเป็น1ต่อ1แต่ถ้าเอาเม็ดเล็กมาแลกกับเม็ดใหญ่เนี่ยยังไงก็โอเคอะว่ามันใช้3อันแต่ถ้าเราจะเอาเม็ดใหญ่เนี่ยมาแลกเม็ดเล็กแค่อันเดียวเนี่ยอันนี้มันจะคือว่าจะไม่คุ้มนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการเกริ่นเบื้องต้นเนาะคราวนี้เราจำเป็นจะต้องรู้ก่อนว่าเราขาดเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่ซึ่งเพราะฉะนั้นหลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยว่าเราต้องการเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่เนี่ยก็ให้เรามาเลือกฟาร์มเอานะครับเพราะว่าอัตราการ drop เนี่ยของด่าน15เนี่ยมันจะ drop ในส่วนของเม็ดใหญ่เนี่ยมากกว่า เพราะว่าถ้าเราต้องการเม็ดเล็กเนี่ยแต่แบบว่าเรามาฟาร์มด่าน15เนี่ยเม็ดเล็กเนี่ยมันจะ drop น้อยกว่าซึ่งทำยังไงถึงจะได้เม็ดเล็กเราก็เลยจำเป็นจะต้องไปแลกอย่างที่บอกนะก็คืออันเนี้ย1อันมันแลกได้แค่อันเดียวทั้งที่เราจะต้องไปฟาร์มด่านที่6เนาะในส่วนที่ของผมฟาร์มนะครับเพื่อที่จะได้อันเนี้ย คุ้มมากกว่าแล้วใช้ stamina น้อยกว่านั่นเองเพราะว่าการเลือกในการใช้ stamina เพื่อที่จะฟาร์มในแต่ละรอบเนี่ยสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนะครับก็ค่อนข้างที่จำเป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้ stamina เนี่ยเขาค่อนข้างมีจำกัดเนาะเพราะว่าถ้าเราบริหารดีเนี่ยมันจะสามารถทำให้ ID เราเนี่ยเติบโตได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดในการใช้ stamina ด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยโดยด่านที่เราจะต้องการเม็ดเล็กเนี่ยผมจะเลือกอยู่ที่ด่าน6นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราฟาร์มมากกว่านี้มันจะใช้ stamina เพิ่มกว่าเดิมแล้วก็คือเป็น14ซึ่งถ้าเป็นด่าน6เนี่ยมันก็จะใช้แค่12นั่นเองนะครับในส่วนตรงนี้นะก็จะไม่พูดถึงเรื่องศิลาละกันตรงนี้เนี่ยเราเอาแค่เมล็ดพรสวรรค์เนาะแต่ถ้าใครอยากได้การ drop ศิลาด้วยเนี่ยก็มาฟาร์มด่าน15เลยก็ได้นะครับในส่วนของถ้าเราต้องการที่จะ drop เม็ดใหญ่เนาะ เริ่มต้นนะครับก็ถ้าเราต้องการเม็ดเล็กเนี่ยให้เรามาฟาร์มที่ด่าน6เดี๋ยวเรามาฟาร์มให้ดูกันนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่ามัน drop แค่ไหนโอเคไป โอเค หลังจากที่เราฟาร์มแล้วนะครับ เราก็จะ drop เม็ดเล็กมาเนาะ แล้วก็โชคดีนะครับ ก็มี drop เม็ดใหญ่มาด้วย 1 อันเนาะ ซึ่งเราใช้ stamina ไปทั้งหมดแค่ 10 นั่นเองนะครับ ถ้าเทียบจากอีเวนต์ปกติเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองมาฟาร์มในส่วนของด่านที่ 15 กันบ้างนะครับ โดยอีเวนต์ปกติเนี่ยจะใช้ทั้งหมด 14 เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีอัตราการ drop ยังไงกันบ้างนะครับ ไปลุย
私はもう弱くない。
สังเกตดูนะครับสำหรับการ drop นะครับก็จะ drop แค่เม็ดใหญ่นะครับ2อันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการที่เราใช้ stamina ไปทั้งหมด 14เนี่ยแล้ว drop แค่2อันนะครับ เมื่อเทียบกับถ้าเราต้องการเม็ดเล็กเนาะแล้วเรามาฟาร์มที่ด่าน6เนี่ยก็คือเราจะใช้แค่10เองนะครับก็คือจะมีโอกาส drop เม็ดใหญ่ด้วยเนาะหรือว่าถ้าเราแบบโชคร้ายจริงๆก็อาจจะ drop แค่เนี้ย2อัน ก็หรืออาจจะ drop 3อันแล้วก็ไม่ได้ drop เม็ดใหญ่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็สรุปได้เลยว่าผมแนะนำก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะสำหรับใครที่ต้องการเม็ดเล็กอันนี้ผมแนะนำให้ฟาร์มในด่านต้นๆหรือว่าด่าน6เหมือนกันก็ได้หรือว่าถ้าใครอยากจะเพิ่มหน่อยเนี่ยในการ drop ของศิลาเนี่ยก็มาที่ด่าน7ด่าน8ก็ได้นะครับแต่ส่วนถ้าใครต้องการที่จะ drop เม็ดใหญ่เลยก็ให้มาฟาร์มที่ด่าน15ก็ได้เนาะหรือว่าจะน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะเน้นไปเลยเนาะว่าเราต้องการอันใหญ่หรืออันเล็กเนาะก็ให้มาฟาร์มตามด่านที่เราต้องการจะใช้ของชิ้นนั้นดีกว่าหลังจากที่เราฟาร์มมาเสร็จเนี่ยซึ่งถ้าเราได้เม็ดเล็กมาใช่ไหมเราก็สามารถมาแลกกับเกได้ตรงนี้ซึ่งการแลกเนี่ยมันก็จะคุ้มกว่านะครับโดยที่เราเสีย stamina ไปทั้งหมดแค่10เองในการฟาร์มแล้วก็มาแลกเป็นอันใหญ่แทนที่เราจะไปฟาร์มอันใหญ่แล้วก็มาแลกอันเล็กได้แค่1ซึ่งก็จะมีโอกาสการ drop อันเล็กเนี่ยในด่านที่15เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง trick แล้วกันยังไงก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับในการฟาร์มเมล็ดพรสวรรค์เนาะเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญเหมือนกันในการปลดล็อกตัวละครของเราให้เก่งขึ้นนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ซึ่งก็เนี่ยเราจำเป็นจะต้องปลดทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้ stamina ในการฟาร์มเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีละกันในการประหยัดในการใช้ stamina ของเราสำหรับสายฟรีหรือว่าสายเติมน้อยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ